โอ้
อุ้ย
ย
ใส่ของมันเข้ากระชุด
โอ้ยวันนี้ฮิตมาก
โอ้ยหล่อย้อน เฮ้ยมันย้อนแสงมากเลย
มันมองไม่เห็นหน้าแก
ขนม
เขาเห็นไม่เป็นไร
แหม
ได้แล้ว
เราไม่เห็น
ไม่ได้กินครับ
แล้วเราจะไปมุมไหน
ตรงนี้เท่มากเลยอ่ะ
เฮ้ยเราต้องอยู่ตรงนี้แน่เลย
เดี๋ยวรอมันยาวสักหน่อยหนึ่งคุณตัดมาวันแรกมันจะเหลือๆนิดนึง
อืม
ไม่พี่ว่าไม่เด๋อพี่ว่า
เด้อ
เฮ้ยโอเคโอเค
เท่หล่อเลยอ่ะทรงนี้ใส่ใส่เป๊ะเลยอ่ะ
แนวดี
นี่ตรงนี้แม่
ต้องขัดใจแม่ครับ
ยังไม่
วันนี้เน้นสีเหลือง
วันนี้มาตีมเหลืองอ่ะ
ใช่วันนี้วันนี้สีเหลือง
มีธีมนะ
มันต้องซื้อท็อปให้แล้วแหละท็อปสีเหลือง
อ๋อรองเท้าเหลือง
จะลงไม่ให้แกงเลย
ให้สิ
ซื้อทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้ย
เราเล่นเราเล่น
ทองม้วนได้ป่ะ
เอาม้วน
เอาทองม้วนได้ป่ะ
ซื้อได้แต่พี่หายไปสักปีหนึ่งนะ ได้ไหมอ่ะ โอเคป่ะล่ะหายไปปีหนึ่ง
เขาโอเค แกโอเค
โอเคโอเคเลย
ไปไหนอะปีนึงอะ
โอเค อ่ะเอาก็ไปเก็บตังค์ไงเก็บตังค์ซื้อทองให้ทองไปก็ต้องหายไปปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไปเก็บตังค์ซื้อทอง อ๋อลงไปอ๋อลงไปแล้วค่ะ
จ๋าสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
แกงอยู่ที่นี่ค่ะแกงไปฟิตเนสเลยใช่
อ๋อแกงฟิตเนสกี่โมง
เนี่ยครับเนี่ยฟิตเนสแล้วแล้ว
ป่ะคะ
อ๋อจ้ะ
เดี๋ยวเราเจอกันประมาณบ่ายสาม
ที่ไหนเอ่ย
อ๋อ
ลงบ่ายสาม
เอ
ตรง
ค่ะ
่อเดี๋ยวลงล็อบบี้ก่อนนะครับ
โอเคค่ะ
จ้ะพี่ติ๊กแค่นี้ก่อนนะ
จ้า
บ๊ายบาย
มาทันได้ไงก็ไม่รู้เรา เฮ้ยวันนี้ใบหวยเป็น
แกง ไปหวยเหรอ ไปหวยไปหวยนี่ไง
เสื้อตัวเลขอีกแล้ว
ดีนะไม่ซื้อหวยตามสองหนึ่ง
แกงเอ็ดนี่เบอร์เสื้อใครอ่ะ
กินแน่กินแน่ ปกติจะซื้อหวยตามเลขเสื้อแก
ไม่เห็นใส่ พี่นึกว่าแบบมีทีมชาติเลยที่ชอบ
ไม่
ถ่ายเอาไป
ฉันเหนื่อย
กล้องหันมานี่แล้ว
อ้าวนิกมาแล้วเหรอ
บ๊ายบายครับ